ในหนังสือสงครามไร้ขีดจำกัดของเฉียวเหลียงในบทแรกเขาเอ่ยถึงสิ่งที่เรียกว่า The New War หรือสงครามใหม่ สงครามใหม่นี้เขานิยามในท้ายที่สุดว่าคือ Unrestricted Warfare แต่ Unrestricted Warfare เนี่ยคืออะไรกันแน่ ในสัปดาห์ที่แล้วผมได้เอ่ยถึงว่า Unrestricted Warfare หรือสงครามไร้ขีดจำกัดเนี่ยคือสงครามซึ่งทำลายเส้นแบ่งระหว่างพลเรือนกับทหาร สร้างสมรภูมิซึ่งกว้างใหญ่ครอบคลุมเรายกตัวอย่างนี้ครับในสงครามไทยกัมพูชา เรารบกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา เราก็เชียร์กันอยู่ที่บ้านนะครับสงครามนี้นะครับมันไม่ใช่การติดตามการรบที่ชายแดนไม่ใช่อย่างนั้นนี่เป็นความเข้าใจผิด Unrestricted Warfare ในที่นี้หมายถึงว่าสงครามข้อมูลข่าวสารซึ่งอยู่หน้าจอมือถือของเรานั่นเองซึ่งในบทแรกของ The New War ที่เขียนโดยเฉียวเหลียง ก็บอกไว้เช่นกันว่าสงครามแบบใหม่นี้เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ปรากฏว่าในเมืองไทยนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารในสงครามไร้ขีดจำกัดเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้เอ่ยถึงสงครามไร้ขีดจำกัดโดยโยงถึงกัมพูชาว่าฮุนมาเน็ตน่าจะเรียนสงครามไร้ขีดจำกัดมาจากเวสต์พอยต์ด้วยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าแห่งการทำสงครามไร้ขีดจำกัดหนึ่งในสงครามไร้ขีดจำกัดก็คือไปทำลายความมั่นคงเสถียรภาพทางการเมืองซึ่งไทยเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้นะครับกัมพูชานี้มีเสถียรภาพทางการเมืองไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามแต่มันมีเสถียรภาพมากกว่าไทยการสร้างจุดเด่นของตนเองขึ้นมาโดยทับจุดเด่นของคนอื่นนะครับเป็นลักษณะของการทำข้อมูลข่าวสารซึ่งกัมพูชาทำอยู่เป็นลักษณะของ Unrestricted Warfare อย่างชัดเจนแต่เรากลับไม่สามารถตอบรับมันได้นะครับกัมพูชาทำวิธีอย่างนี้ครับกัมพูชาได้สลายเส้นแบ่งสงครามทหารที่ชายแดนก็รบกันไปแต่กัมพูชาได้ส่งทหารเลวทหารราบมารบกันในโซเชียลมีเดียนะครับโดยการใช้สแกมเมอร์ก็ดีโดยการล้างสมองประชาชนก็ดีโดยการให้การสนับสนุนหน่วยงานองค์กรต่างๆก็ดีมาทำสงครามไซเบอร์สงครามข้อมูลข่าวสารกัมพูชาใช้สงครามไร้ขีดจำกัดโดยการสร้างทหารโซเชียลมีเดียแล้วสร้างอาวุธที่เป็นอาวุธเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารแม้ว่ามันจะเป็นข่าวสารปลอมก็ตามข่าวสารปลอมที่นี้เปรียบได้กับอาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพที่ใช้กันในสนามรบจริงๆข่าวเท็จนี้เป็น toxin เมื่อผู้เสพเสพเข้าไปก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนี่เป็นลักษณะของสงครามไร้ขีดจำกัดที่ฝ่ายไทยเสียนะเสียรังวัดนะอย่าเรียกว่าแพ้แต่ว่าจะต้องเรียนรู้ความผิดพลาดนี้นะครับหลายปีก่อนนะครับในช่วงเวลาเดียวกับที่ผมได้เขียนเรื่อง Unrestricted Warfare เอาไว้ นะได้มีนายทหารชั้นสูงคนหนึ่งได้พูดถึงเรื่องคล้ายๆกันก็คือสงครามลูกผสมหรือ Hybrid Warfare ซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต่างกันในรายละเอียดนะฮะตอนนั้นเราก็สนใจ Hybrid Warfare พูดกันอย่างโน้นอย่างนี้ที แต่ว่าจุดอ่อนของไทยคืออะไรครับ จุดอ่อนของไทยคือเราขาดเอกภาพ ดังนั้นพอทหารพูดเรื่องนี้ พลเรือนก็หัวเราะเยาะว่าทหารจะมาพูดเรื่องอะไรตลกๆอีกหรือเปล่า เนื่องจากทหารและพลเรือนในไทยไม่ค่อยจะเข้ากันนะครับในช่วงก่อนที่จะเกิดความขัดแย้งนี้ เนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพลเรือนและทหารนั่นเองนะดังนั้นพอมีทหารพูดเรื่อง Hybrid Warfare ขึ้นมา คนก็หัวเราะบอกว่าทหารมีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองหรือเปล่า แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมี แต่ว่าถ้าเราดูเป้าหมายของมันที่แท้จริงแล้ว และเราศึกษา Hybrid Warfare เราจะรู้ว่ามีการใช้สงครามลูกผสมแบบนี้จริงๆ ก็คือใช้กับพลเรือนนะอย่างที่ในเมืองไทยใช้กันใช้กันเองครับ ก็คือสงคราม ไอ โอ นั่นเอง นี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของสงครามไร้ขีดจำกัด เรื่องนี้ต้องชมเชยอย่างเป็นวัตถุนิยมนะอย่างเป็น objective เลย เพราะว่ากัมพูชามีการวางกองทัพ cyber warrior วางยุทธศาสตร์ ไซเบอร์ แล้วก็ยังไม่นับการใช้ scammer ซึ่งประเทศนี้ใช้เป็นตัวหาเงิน ทั้งหมดนี้ประสานกลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นการใช้ New Warfare นะอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสงครามยุคใหม่นะครับ ในสงครามยุคใหม่นี่แม้แต่การรบกันล่าสุดก็คือระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานนะครับในสงครามนากอร์โนคาราบักครั้งที่สองเนี่ยซึ่งเป็นสงครามใหญ่คล้ายๆกับสงครามไทยกัมพูชา ก็ยังไม่มีการใช้สงครามที่เป็น ไอ โอ อย่างนี้อย่างรุนแรงขนาดนี้นะเรื่องนี้เนี่ยสามารถเป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้ได้ในขณะที่คนไทยภาคภูมิใจกับสงครามในรูปแบบนะครับหรือ restrict warfare เช่นเรามีความภูมิใจกับการที่เราใช้ เอฟ สิบหก นะในการไปหย่อนระเบิดโจมตีกัมพูชาจนเสียหายยับเยินนะครับแต่เราขาดจุดนี้ครับขาดการรบนอกระบบขาดการรบที่ใช้พลเรือนเป็นเป้าหมายนะเรายังรบโดยใช้ทหารซึ่งไม่ค่อยเข้าใจเรื่องทฤษฎีการรบสมัยใหม่ทุกวันนี้อาวุธล้ำสมัยไปมากแต่วิธีการคิดน้อยมากที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆถ้าเรายังติดหล่มอยู่กับการใช้อาวุธ สักวันหนึ่งมันจะมีจุดอ่อนที่เราถูกแทงทะลุขึ้นมาได้สิ่งที่กัมพูชาต้องการคืออะไรนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่ากัมพูชาต้องการความไม่มีเสถียรภาพในประเทศไทยอันนี้เป็นหนึ่งในสงครามไร้ขีดจำกัด กัมพูชาทำสำเร็จแล้ว สิ่งที่สองที่กัมพูชาต้องการทำคือต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของไทยความน่าเชื่อถือหรือเครดิตนะครับเป็นรากฐานสำคัญในการ สร้างเสริมเศรษฐกิจและการเงินดังนั้นการปล่อย ข้อมูลข่าวสารที่ผิดนะการทำตัวเรียกร้องว่าตัวเองเป็นเหยื่อการอัดข้อมูลทำลายไทยเนี่ยทั้งหมดนี้ คือการทำสงคราม Unrestricted Warfare ของกัมพูชา เรื่องนี้ผมต้องยกเครดิตให้กัมพูชา ทำไม เพราะกัมพูชาทำได้ดี นี่คือสงครามครับ ไม่มีคุณธรรม ไม่มีน้ำมิตร ไม่มีความดีความชอบ มีแต่ว่าใครทำส่วนไหนได้ดีที่สุดนะครับ แต่กัมพูชาทำได้เหนือกว่าไทยมาก ในเรื่องสงครามไร้รูปแบบนะครับ รบแบบก้าวล้ำเข้ามาในอาณาเขตพลเรือน ก้าวล้ำเข้ามาในอาณาเขตเศรษฐกิจนะครับ ก้าวล้ำเข้ามาในอาณาเขตการเมือง เราเห็นได้ว่าความวุ่นวายในเมืองไทยทั้งหมดนี้นะครับ มาจากกัมพูชาแท้ๆ มันอาจจะเป็นคำพูดง่ายๆ แต่เมื่อคุณสวมคำพูดนี้ไว้กับสงครามไร้ขีดจำกัดแล้ว คุณจะเห็นว่ากัมพูชาตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น คนที่รับผลกระทบกลายเป็นประเทศใหญ่ขึ้นมานะครับ กัมพูชาเนี่ยนะครับ บอกกับชาวโลกอย่างนี้ว่าเราเป็นประเทศเล็ก เราลุกรานใครไม่ได้หรอก อันนี้เป็นการสร้าง narrative หรือว่าคำอธิบายให้คนเชื่อว่ากัมพูชาไม่ได้ทำอะไรเลย ในฉากหน้ากัมพูชาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ แต่ในฉากหลังใน Unrestricted Warfare กัมพูชาทำได้เต็มรูปแบบเลยนะครับ ไอ้การที่บอกว่าประเทศเล็กทำอะไรไม่ได้นั้น ก็เป็นความเท็จเช่นกัน เพราะประเทศเล็กหลายประเทศหลายรัฐในประวัติศาสตร์ สามารถโค่นล้มประเทศใหญ่ได้ วิธีแรกที่เขาทำคืออะไร คือบ่อนทำลายเสถียรภาพของประเทศนั้น ดังนั้นอย่างที่ผมพูดไว้ เราต้องให้เครดิตกัมพูชาในการสร้างสงครามและรูปแบบขึ้นมา ให้เครดิตไม่ใช่หมายความว่าผมชมชอบกัมพูชา แต่อยากจะกระตุ้นเตือนคนไทยและนักการทหารเมืองไทยว่าการรบมันไม่ได้อยู่ในสนามรบอย่างเดียวแล้ว มันอยู่ในอาณาเขตที่ไร้ขีดจำกัด การรบไม่ได้หมายความว่าเราต้องรบกันที่ช่องจอมนะช่องบก ไม่ได้หมายความอย่างนั้น มันอยู่ที่หน้าจอมือถือ อยู่ที่การทำงานทำการของเรานะโดนแทรกแซงโดยไม่รู้ตัว จนทำให้เศรษฐกิจปั่นป่วน การเมืองปั่นป่วน กัมพูชาได้บรรลุผลนั้นแล้ว สงครามครั้งนี้นะครับ ถ้าวัดกันที่รูปธรรมเนี่ยไทยอาจจะชนะ แต่ถ้าวัดกันตามทฤษฎี Unrestricted Warfare แล้ว กัมพูชานี่เหนือกว่าเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ ย้ำอีกที กัมพูชามีนายกรัฐมนตรีที่เรียนจบมาจากสถาบันการทหารอันดับหนึ่งของโลก จากประเทศซึ่งเป็นต้นตำรับของ Unrestricted Warfare ผมอยากจะถามผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองและการทหารในเมืองไทยว่าได้รู้และได้วิเคราะห์วิธีคิดของผู้นำกัมพูชาเอาไว้หรือเปล่า ดังนั้นผมจึงอยากจะนำเสนอเรื่องนี้เป็นตอนๆต่อไป เพื่อสร้างความเข้าใจและความรู้ เพราะผมเชื่อว่าความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับไทย ในอนาคตมันก็ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ